พี่เทียบออกมาน้อยหลามบางตัว
ของสังใหญ่นะครับ ราษฎรได้ขอไปทางจังหวัดนะครับ ในการพัฒนาหนองน้ำนะครับ โดยขอจากงบกลางนะครับ ซึ่งเป็นงบสำรองฉุกเฉินนะครับ ของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับในปี 2562 นะครับ งบประมาณราคากลางที่เราตั้งไว้เนี่ยประมาณ2,800,000 บาทนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับสำหรับ หลังจาก วิธีการจัดหาผู้รับจ้างได้แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในวงเงินที่ประมาณ 1,699,000 เศษนะครับ ก็ ถือว่า ในการดำเนินการเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ของราษฎรในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับในเกี่ยวกับเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ก็ความจุที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ 100,000 คิวนะครับในหนองน้ำนี้นะครับ ก็สามารถ สนับสนุนในน้ำกิจการของอุปโภคบริโภค การผลิตประปาของราษฎรได้ทั้งหมู่บ้านครับ บ้านหนองสังใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ก็อยู่ในตำบล ทุ่งกุลานะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ก็ ประสบกับภัยแล้งและก็ภัยน้ำท่วมสลับกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ในเขตพื้นที่ของเราเนี่ย ของหนองสังเนี่ย เดิมที ราษฎรบ้านหนองสังเนี่ยประมาณ250 ครัวเรือนเนี่ยก็อาศัยน้ำจากหนองสังเนี่ย ในด้านการอุปโภคบริโภคนะครับ โดยอาศัยน้ำในการผลิตประปานะครับ ระยะต่อมาเรื่อยๆเนี่ยเกิดการตกตะกอนของ ตัวหนองนะครับทำให้ ในฤดูแล้งเนี่ยมักประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค หรือการนำน้ำไปผลิตการประปานะครับ ทางราษฎรบ้านหนองสังเองเนี่ย ก็ได้ทำเรื่องร้องขอไปทางจังหวัดนะครับ ในส่วนของงบกลางนะครับ เพื่อมาพัฒนาหนองสังเพื่อให้มาดำเนินการในด้านของ การผลิตน้ำประปาอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็การเกษตรในพื้นที่รอบข้างนะครับ ทางจังหวัดเองนะครับ ก็ ให้กรมชลประทานเสนอในส่วนของ การพัฒนาของหนองสังนะครับ โดย
อุปโภคบริโภคของ ชาวบ้านจำนวน150 ครอบครัวเรือนนะครับครัวเรือน ซึ่งก็พอใช้ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือที่พูดไปแล้วว่า สามารถที่จะนำน้ำนี้นี่นะครับ ไปเพาะปลูกพืชผลนะครับที่เป็นพืชอายุสั้น นะครับได้ในรอบๆหนอง ซึ่งประชาคมกันแล้วว่า ถ้าหากเราสุดสำเร็จนี่น้ำหนองนี้นี่มันจะไปใช้ได้มากไม่ได้มากนะครับจะใช้ได้ เน้นๆที่สุดก็คือน้ำอุปโภคบริโภคคือน้ำประปา นะครับของหมู่บ้านสังใหญ่ของเรานะครับพี่น้องประชาชนก็ได้รับประโยชน์จากนี้ ก็ไม่มีผล กระทบแต่อย่างใดนะครับ มีแต่ผลดีที่เกิดขึ้นจากได้จากกรมชลประทานครับ
ครับนี่คือผลลัพธ์ ของโครงการแก้มลิงหนองสัง
ครับผม